เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมวันเสาร์เบาใจรุ่นที่ 2 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นอีกวันหนึ่งกับการเติมพลังใจให้ใส ทั้งทำทานรักษาศีลและนั่งสมาธิ ถือเป็นการพักใจ ผ่อนคลายความเครียด เติมบุญและเติมความสุขจากภายใน เป็นวันแห่งการรักษาใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่หมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญ ได้นั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานใจกับการรับฟังธรรมะ และดีใจที่ทางศูนย์ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ และเมื่อจบโครงการไปแล้วก็ตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจของเราสงบมากขึ้นค่ะ